สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับแฟรงค์นะครับจาก DST Trading วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับตัว Window Intercom นะครับ เป็น Intercom ประเภทตั้งโต๊ะนะครับผมแบบ1ต่อ1นะครับ ตัวแม่นะครับก็จะขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ คือไม่กินพื้นที่นะครับเวลาเราทำงานนะครับ ก็จะมีตัวประกอบด้วยก้านไมค์นะครับ ก้านไมค์ตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ อยู่ที่บางทีโต๊ะทำงานเรามีของเยอะนะครับ แล้วก็ปรับหดได้นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้ แล้วก็จะมีลำโพงในตัวนะครับลำโพงก็เวลาตัวลูกพูดกลับมาแล้วเสียงจะออกจากตรงนี้เลยนะครับผมถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเวลาใช้งานครับ เราจะมีอะแดปเตอร์ให้นะครับเสียบอะแดปเตอร์นะครับ1จุด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสายที่เชื่อมต่อไปที่ตัวลูกนะครับผมส่วน 2 อันนี้เป็นสายที่สามารถต่อไมค์เพิ่มได้นะครับ เป็นไมค์เสริมนะครับ อันนี้ก็จะสามารถแบบดึงสัญญาณไป record ได้นะครับเผื่อแบบบางทีเราจะเอาไปเข้าเครื่องบันทึกเสียงหรือว่าภาคขยายอะไรต่างๆนะครับ ถัดมานะครับเนื่องด้วยตัวเนี้ยคุณภาพนะครับเสียงดังมากๆนะครับผมมันจะทำให้บางทีเราเร่งเสียงดังมาก อาจจะมีเสียงแทรกเสียงหอนได้นะครับ เราเลยจะมีตัว สามารถปรับนะครับค่าความ ไวในการตอบรับไมค์นะครับของตัวเครื่องครับ เพื่อให้แบบว่า พอเราปรับให้มันดังเกินนะครับ แล้วมันจะมีเสียงหอน เราก็ปรับค่าความไวให้ต่ำลงนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้เสียงมันหอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เสียบทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เปิดเครื่องนะครับ จะมีสวิตช์โยกนะครับ on off อยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นก็เช็คสถานะไฟตรงนี้นะครับผม คือเมื่อเราเปิดมานะครับจะมีไฟ power แสดงว่าสามารถใช้งานสื่อสารกันได้แล้วนะครับ ถัดมานะครับ2ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่ม ปิดเปิดไมค์นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดไมค์ของตัวแม่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นของตัวลูกนะครับ เวลาผมจะพูดออกไปผมก็กดนะครับ เพื่อเปิดระบบทำงานนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นปรับระดับเสียงพูดนะครับ ซ้ายก็คือตัวแม่ตัวลูกนะครับ ทุกครั้งที่พูดออกไปถ้าเกิดเสียงมันดูดเข้าไปนะครับ ตัวสถานะไฟตรงนี้จะขึ้นกระพริบไว้นะครับ ว่าเสียงเราอ่ะพูดออกไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดตัวลูกพูดกลับมาก็จะมีเสียงพูดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลย ผมจะทดสอบที่ประมาณ 30% นะครับ จะดูว่าเสียงดังขนาดไหน ครับ ฮัลโหลครับทดสอบ 1 2 3 ครับ นี่เป็นการพูดออกจากตัวแม่นะครับ เสียงดังมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู เสียงจากตัวลูกแล้วกันนะครับ ว่าจะดังขนาดไหนนะครับ
สวัสดีครับ ทดสอบครับ1 2 3 4ทดสอบครับ
นี่นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเสียงดังมากๆเลยนะครับผม ใช้งานง่ายนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อไปที่ตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศนะครับ หรือว่าบริษัท DST Trading ได้โดยตรงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ